สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะฮะทีเจโตร
ยอดเลยครับพี่
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นการแข่งขันนะที่เรียกว่าสูสีกันเลยทีเดียว
สำหรับนี้นะคะน้องที่ใส่สายรัดข้อมือสีน้ำตาลนะคะ
มาการ์ดมา
ครับผม
หมดเวลาแล้วค่ะ
การ์ดมาขอเด็ด
สายรัดข้อมือสีน้ำตาลนะคะน้องเดินออกมาด้านหน้าประตูด้วยค่ะ
นี่นะก็หยิบการ์ดนะครับผม
สีน้ำตาลกับสีขาวนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ
ได้
น้องเดินออกมาด้านหน้าประตูด้วยค่ะ
ๆโอ้จ้า
รบกวนผู้ปกครองค่ะติดต่อน้องด้วยนะคะ
โอจ้า ครับ
เราได้งูนะครับผม
ได้ได้อะไร
อะไรนะพี่โอโอ้จะโอจะ
โอ อิเล็กทริก โอจากับอ่าอิเล็กทริกครับ
อ่า
อ่าพี่ไฟก่อนเลย
Electric นะฮะ
พี่พี่ reviewman ก่อนเลยครับ
มนุษย์สายฟ้า
นั่นไง อ่านไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะได้เลยเว้ย
สายรัดข้อมือสีน้ำตาลกับสีขาว
เฮ้ยได้ไหม
อ่าขอใหม่นะอ่ะ
นะคะ
โอ้ยครึ่งนี้ดี
โอ้เครื่องนี้ดีดีเจโตผมฝากเหรียญหน่อยฮะ
อ่ะฮะ
ผมฝากเหรียญด้วยครับ
มาได้ครับ
โอ้ยครึ่งนี้ดี
โอ้เครื่องนี้ดีนะฮะสแกนติดทุกอันนะครับผม
โอ้โอ้เครื่องนี้ดีต้องเลือกเลือกการ์ดเลย
ได้ดังใจ
อ๋อ
อ่าได้ได้ได้
นะฮะ
อ่ะอย่าสิ
ได้ได้
อ่า
เฮ้ยได้ว่ะ
สักพักสักพักรอสักพัก
นี่ครับผม เป็น GT ป่ะ ใช่ป่ะ
GTX ครับผม
อ่า GTX
โอ้ย ดีจริงเลย
โอ้ดีเอ็นมาแล้วครับผม
เออเล่นเครื่องนี้แต่แรกก็จบ้แล้วเนี่ย
โอ
นะ
เครื่องนี้นะฮะ
น่าจัดไป
เหลืออีกตัวครับเหลืออีกตัว
อ๋อ
เนี่ย
Excel นะครับผม
มีแววต้องไปต้องไปเลือกไปเปลี่ยนแปลง
นี่มันสายไรเดอร์คนที่สองนะครับผม ไม่ใช่คนแรก
อ้าวอ่ะยังไงอ้าวพี่
อ๋อนี่มีปีก มีปีกอ่าสังเกตได้ว่าท่าทางจะเหมือนในซีรีส์เลยครับผม เปิดตัวนานหน่อย
ทำไมเขาไม่เปิดเสียงไอ้เครื่องนี้ดังๆหน่อยว่าเสียงเครื่องอื่นมันกลบหมดเลยเนี่ย
อ่านั่นสิพี่
อืม นี่นี่อ่า
อันนี้ยังดังกว่าเลยเนี่ย
อะไรพี่เราพากเอง
ครับผมเอามากันแล้วนะฮะสองตัว ตัวนี้เป็นสามดาวนะครับผม ถ้าห้าดาวก็เป็นไก่นะฮะไก่
เออลงมาแล้วหกดาวนี่
อ๋อ
โอ้ลงแล้วหกดาว
ทีมผมหกดาวแล้วนะครับเนี่ย
มาดูนี้นะฮะสายเพื่อนพระเอกนะครับผม
ใส่ไป
มาขอโปรโมทรายการหน่อยนะฮะ เพื่อนพระเอกนะครับ อ่าพวกเรา
เออพระเอก โอ้สองดาว
สองดาวนะครับสองดาวรวมกันเป็นสี่ดาว
สี่ดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ก็ถือได้ว่ายังโอเคอยู่นะฮะเราไฟกันแล้ว
คนที่ชนะจะไปสู้กับทีเจโตต่อนะครับ
สังเกตได้ว่า ครับผม สังเกตได้ว่าคะแนนของ
เมื่อกี้ใครชนะพี่ เมื่อกี้ใครชนะโตชนะ
อะโตโต
รีวิวแมนจะเยอะกว่านะฮะ เป็นพันเจ็ดนะครับผมของคุณเจ็ดเป็นพันสามห้าสิบนะฮะ อ่า
ว้าย
มาแล้วเอาฝั่งคุณเจ็ดได้เริ่มก่อนนะฮะ
วาย ดาวดาวน้อยกว่าแต่ใจสู้
มาแล้วครับผม มาแล้วถีบไปแล้วนะหนึ่งดอกครับ อันนี้กลับแล้วครับผม
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ฝั่งรีเบลแมนโอ้โห ซัดเต็มครับ อือหือซ้ายขวาเหมือนดูไทยไฟท์
นี่มัน กระสอบทรายชัด
แต่นี่มันไรเดอร์ไฟท์ อือหือนะฮะเลือกกันแล้วนะครับ ว่าจะใช้อะไรนะฮะตรงนี้กดสวิตช์นะครับผม ถามว่าสวิตช์เราจะเป็นยังไงนะฮะ
การช่วยผมก็มีอยู่ตัวเดียวนะฮะเชิญพี่รีวิวแมนก่อนเลยครับผมทำอะไรได้ก็ไม่รู้ฮะ
อ่า มีการ์ดนะฮะการ์ดช่วย การ์ดช่วย อ่า การ์ดในพลนะครับผมเอาละฮะ อันนี้เป็นสวิตช์มือนะครับผม สามารถเล่นสวิตช์กันเองนะฮะเอากดติดไหม
เอ้า
มันต้องกดค้างมันต้องกดค้างหรือเปล่าใช่ป่ะ
ต้องกดค้างนะฮะ กดค้าง
หรือใช่ป่ะพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
อ้าวได้เหมือนกับพี่เมื่อกี้เลย
อ่า ลุงนี่ผมเอาสวิตช์มาด้วยว่ะ สวิตช์เพียบเลยนะ
เท่ากันอะโอ้โห
เฮ้ย
อ๋อ บวกไปแล้วนะครับผม ตัวสวิตช์จะบวกพลังอ่าคนเจ็ดนะ reviewman ซัดเข้าให้นะครับผม
โอ้โห GTX นี่กระสอบทรายดีๆ นี่เอง
อ่านะฮะ อย่างนี้แหละครับผม ระดับเพื่อนพระเอกต้องเป็นกระสอบทรายนะฮะอ่า
นี่ยิงก่อนเลย
อาราทีบกันไปนะครับผม เดินกันไปสี่สี่สี่นะฮะงวดนี้
สีแน่นอนพี่
สี่สี่สี่นะครับ วิ่งวิ่งคู่สองตัวร่างเลยนะฮะครับผมสามารถใช้ตั้งไม่ตายได้นะฮะแต่คุณเจนเริ่มจะใช้การ์ด
รายการช่วยการเขาเยอะอะครับผมว่า
การ์ดการ์ดนะฮะ การ์ดนี่เลยครับผมคาเมนไรเดอร์เลยนะ
Black RX ล่างอะไรไม่รู้อะ
Black RX นะครับผมมีมีฟอร์มนะครับ
โรโบไรเดอร์
เนี่ยแฟนมันแท้
Robo Rider นะฮะ มีฟอร์มนะครับ
โอ้พี่มันเทาหมดเลย มันเทาเทาๆอะ
เทาๆนะฮะ มันไม่สีสดใส
เฮ้ยโห
โอ้โหคนละเรื่องเลย
โอ้
โอ้โห
พี่
โอ้โห สายฟ้าขึ้นนะฮะ
ไม่เคยได้ท่าอย่างนี้สามอันเลยเนี่ย
อืม นี่ก็มากับดวงจริงนะครับ
โอ้
reviewman สะบัดแล้วนี่โอ้โห กดได้ฮะ ต้องกดให้ตรงกันนะ
โอ้จะเหลือเลยฮะ
โอ้โหเขาทำให้ตายอย่างสวยนะครับผม้
โอ
โอ้ KO ไปเลยนะ
ระดับเพื่อนเองนี่ซีแง่แก่ครับ
อ่า โอ้โห
โอ
ว่าแล้ว
โอ้โห
้
นี่ไม่ต้องกดต่อกันเลยนะฮะ โอ้โห
อ่า
น็อกเอาท์เลยครับ
โหดมาก ผมนี่ขนลุกสู้เลยฮะ ตอนนี้มีผู้ชมเข้ามาด้วยนะฮะ ผู้ชมรายการสดนะครับผม
ผู้ชมในการสด
นี่ฮะ ผู้ชมรายการสดนะครับผม
อ่ารอลุ้นว่าจะได้อะไร
ก็เข้ามาดูกัน นะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยบลัสเตอร์
เฮ้ยไฟบัสเตอร์ผมว่า
โอ้ไฟบัสเตอร์นะครับผม ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะฮะ
เฮ้ย ผมได้ไนท์
อ๋อ
ได้ของใหม่มาก็ต้องใช้ของใหม่
ครับผมก็เป็นการสแกนการ์ดกันไปนะฮะ
แต่ว่า เอา
เราก็ถามเลยครับผม น้องชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อพอด
อะไรครับ
ชื่อพอด
อ้าวอ้าว
อะไรนะ
ชื่อพอด
อ้าวรีเครื่องทีเออเลยอ้าว
ชื่อพอสใช่ไหมฮะโอ้
อ้าว
เคยเล่นไหมฮะเกมนี้
เฮ้ยยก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 เฮ้ย
ไม่
อ๋อต้องลองดูนะฮะอันนี้มีมีปัญหาเรื่องสแกนกันอยู่นะครับผม
เออรีเครื่องทีไปแล้วครับ
ซึ่งเป็นลูกตู้นะฮะ อันนี้เป็นเกมมาสไรเดอร์ใช่ไหม
โอ้
ปกติชอบตัวอะไรครับน้องพอส
เอาแล้วไง
น้องพอสน้องพอสชอบตัวอะไรฮะ
ชอบโฮเซ่
โฟเซ่ใช่ไหมนี่เลยเนี่ยมีโฟเซ่ด้วยนะครับผม
เอาแล้วไง
โฟเซ่ที่มันเป็นหัวจรวดใช่ไหมนะครับผม
เอาแล้วไงเหมือนเดิม
ครับผม
เอาจริงปะเนี่ย
อันนี้นะครับพอพอปัญหาสแกนไม่ได้นะหลังจากเครื่อง reboot ไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวของพี่ของพี่ นะ ไม่ได้ รีเครื่องแล้วเออเลยอะ
อ๋อแล้วเครื่องนี้เพิ่งรีไปพี่แน่นอน
อ๋อ
จบแล้วจบแล้ว
แกนไม่ได้นะฮะ
จบ
ได้ชุดเดิมนะครับผม
โอ้ โอ้โหจะเล่นเลย
อดเซ็งเลยกู
โอ้
อันนี้ก็
เพื่อ
สแกนติดๆขัดๆเหมือนกันนะฮะ แต่อย่างน้อยก็ได้การ์ดดีนะครับคุณ reviewman
โอ้ได้มาทำอะไรไม่ได้ เอามาเล่นไพ่เคลียร์
ไม่เกี่ยวเอ๊ะมีผู้
เซตเดียวกับพี่แหละ
ครับผม
เดี๋ยวก็โอนแล้วก็
ชะตากรรมชะตากรรมเดียวกันนะพี่
อ่าเราสแกนไม่ได้อะ
มา
สแกนไม่ได้ก็เลย ปล่อยเป็นชุดเดิมนะฮะ
กดสีแดงฮะอาจจะโอ้
ครับผม
ไอ้เอ้ย
เราสแกนไม่ได้นะฮะ
โอ้ยเซ็ง
เสียใจหนักมาก
แล้วเครื่องนั้นมันจะหาย error ยังวะน่ะ
เดี๋ยวต้องลองวัดที่
นะครับผม ตอนนี้เราก็จะดูลำบากขึ้นนะครับผมวัดทีมเหมือนกัน
ยังไงก็เหลือเหรียญอยู่แค่สามเหรียญ
นี่
เอาค่าพลังก็เท่ากัน
ค่าพลังเท่ากันนะตอนนี้จะวัดกันยังไงนะครับผม
วัดที่ดวงแล้วพี่จริงๆนะ
วัดกันที่ฝีมือฮะ เดี๋ยวมีฉากตอนกดสล็อต นี่นะฮะเคยดูรีวิวของเล่นไหมฮะ อ่าลองไปหาดูนะครับ อ่านะมาเล่น
มา
ตอนนี้ก็ต้องวัดกันนะฮะว่าค่าพลังใครจะมากกว่ากัน นี่ครับผม
เออ
สองร้อยยี่สิบกับสองร้อยสิบนะฮะ เป็นพลังที่หนักหน่วงโหสู้กันเหมือนไทยไฟนะฮะวันนี้เป็น Japan Fight
ดูหน้าแบบเอาฮะเอาใครก็เอา
ไม่อินเลยแบบนี้ไม่อินเลยฮะ
แบบนี้ไม่อินนะฮะ
เอาเถอะให้มันจบจบ
แบบนี้ไม่อินโอ้นี่ฮะ เดี๋ยวผมก็พยายามพากให้มันสนุกสนานนะฮะเอาผมรอบสองนะฮะเอาแล้วมาใส่สวิตช์กันนะฮะ สวิตช์นิ้วนะครับผม
ในเมื่อการ์ดมันสแกนไม่ได้ก็
ก็เล่นสวิตช์เลยนะฮะ
พี่ก่อนพี่ก่อน
ชวิง
มีปะ
เออใช่
โอ้โห มีกันกี่นิ้วก็ว่ากันไปนะครับผมเอามาแล้วครับผมสองตัว
แล้วไงครับ แล้วให้ผมทำอะไรต่อ
ต้องกดอีกนะครับ ต้องกดนะฮะ
กดอะไรแล้วฮะ
ต้อง switch on ครับ คุณ reviewman ต้อง switch on นะฮะ
อ้าว ชิบหายแล้ว switch on ยังไงอะ
มันกันไม่ให้อย่างนี้แหละครับผม นี่นะฮะ
<laughs> โอ้
ต้อง switch on นะครับผม
อะไรวะ
เลยไม่ได้ใช้ไปนะโฟเซ่เพราะว่านิ้วมือไม่ถูกต้องนะฮะเอาละครับผมมาต่อนี่เลยฮะ
เรือสวิตออนยังไงวะเนี่ย
switch on นี่ก็คือต้องจำรหัสให้ได้นะฮะ ท้ายสวิตช์มันจะมีรหัสอยู่นะฮะ
กดผิดแล้วผิดเลยครับ ไม่ได้แล้วครับ ต้องไปช่องอื่นครับ
แล้วบิดเลยนะฮะ นี่ครับผมอ่า
อ้าว เอาไปปล่อยมือก่อนนะหลุดไปแล้ว
สวิตช์หลุดลอยนะฮะอ่าอ๋อ
เอาเด้อ
นะครับไม่ได้สวิตช์ไปนะฮะ นี่ครับโอ้โหค่าเท่ากันนะครับผมเข้ามา
อ๋อ เหมือนกันเป๊ะ
สู้กันครับผมกดแล้วฮะกดเลยโอ้โห กดแล้วครับ ใส่นะฮะอ๋อแต่คุณ reviewman นี่แรงนิ้วจะเยอะกว่านะฮะ
ใช้นิ้วเยอะใช้นิ้วเยอะ
ใช้นิ้วบ่อยนะครับผม
เล่นเล่นเกมไหมพี่
อ่า reviewman นี่แรงนิ้วเยอะนะครับ จะทำให้โฟเซ่นี่หล่นไปโอ้กล้องสั่นๆนะมือผมสั่นแล้วเนี่ยรอบสามแล้วนะ
ไม่รู้จะใช้อะไรละ
นี่ครับผม
สแกนก็ไม่ได้
คุณเจ็ดลองการ์ดนะฮะ หยิบขึ้นมาครับผม
มันสแกนไม่ได้นี่แหละ
อ๋อ ไม่ยอมใช้การ์ดปูนะฮะ
โอ้ my god โถโถ
ถูถูไถๆนะครับผม
โถ
ไม่ได้นะฮะ
ติดไม่ติดผมทีอะพี่ผมขอร้อง
โอ้โหรีเครื่องแล้วเออตาหน้าย้ายไปเครื่องนู้นนะ
อุตส่าห์เปลี่ยนการ์ดสับ reload ใหม่นะครับโหยังไม่ได้นะฮะโอ้โหคุณ reviewman เชยเลยโอ้โหเชยหนักเลยฮะ โอ้โหฮัทเชยไป
คนนินทาพี่แน่นอน
ปล่อยให้คุณเจ็ดนั้นกดไปเลยครับผมสองร้อยห้าสิบนะฮะโอ้
จังหวะนี้ผมว่าผมซีแน่นอน
อ่าคุณพอสไปแล้วนะน้องพอสน้องพอสไปแล้วนะฮะ อืม KO เลยครับผมหมัดเดียวอยู่นะฮะไซตามะหรือเปล่า
นอน นอนนิ่งเลย
โอ้โห
วันพันแมน
วันพันแมนนะฮะหมัดเดียวจอด อ่าชนะเรียบร้อยแล้วฮะ
อะไรไงครับ เดี๋ยวผมต้องไปแข่งกับคุณโตใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมจะไปเป็นตากล้องแทนนะ
อ่า
ครับผมอาจจะมาสัมภาษณ์
ย้ายเครื่อง
น้องน้องพอสสนุกไหมฮะจะกับการสนุกนะฮะ เดี๋ยวดูรอบต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นเองนะฮะ
พี่แล้วพี่อ๋อย้ายย้ายเครื่องย้ายเครื่อง
ย้ายเครื่องฮะรอบนี้ย้ายเครื่องนะฮะ
มามามา
เผื่อเผื่อว่ามันจะสแกนได้
เผื่อมันอาจจะผัดกันหยอดเหรียญนะครับผมเพื่อสตาร์ทเกมนะครับ
ครับอ่ะน้องพอสเดี๋ยวพี่ให้ทั้งปึกเลย
อ่ามีโฆษณานะครับ เออจะจะใจเย็นจะจะจะใจเย็นเย็น
กดมาแล้วกดมาแล้ว
ฟ้านะฮะ
ครับการ์ดพี่ reviewman คือ